บทขัดอาทิตตปริยายสูตร เวเนยะทมโนปาเย สัพพโสปรมิงคะโต อโมฆวจโนพุทโธ อภิญญายานุสาสโก จินนานุรูปโตจาปิ ธัมเมนะวินยังปะชัง จินนาคคิปาริจริยานัง สัพโพชาระหะโยคินัง ยมาทิตตปริยายัง เทสยันโตมโนหรัง เตโสตาโรวิโมเจสิ อเสกขายะวิมุตติยา ตเถโวปปะริขายะวิญญูนังโสตุมิชฌะนังตัง ทุกขตาลักขโนปายังตังสุตันตัง ปนามะเส คำแปล พระพุทธเจ้าได้ถึงพระบารมีแล้วโดยประการทั้งปวง ในอุบายฝึกเวไนยสัตว์ มีพระวาจาไม่เปล่าจากประโยชน์ ทรงพร่ำสอนเพื่อความตรัสรู้ยิ่ง และทรงแนะนำหมู่สัตว์โดยธรรมตามสมควรแก่อุปนิสัยที่เคยประพฤติมา ทรงแสดงอาทิตตปริยายะใดเป็นเครื่องนำใจของเหล่าพระโยคีผู้ควรจะตรัสรู้ ซึ่งเป็นชฎิลเคยบำเรอไฟ ได้ทรงยังพระโยคีผู้สดับเหล่านั้นให้พ้นแล้วด้วยอเสกขาวิมุตติ เราทั้งหลายจงสวดอาทิตตปริยายสูตร นั้นเป็นอุบายเครื่องกำหนดความทุกข์เพื่อวิญญูชนทั้งหลายผู้ปรารถนาเพื่อจะฟังโดยความใคร่ครวญอย่างนั้นเทอญ อาทิตตปริยายสูตร ผู้สวดอาทิตตปริยายสูตรจะทำให้ทุกข์โศกโรคภัยไม่เบียดเบียน ปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จสมใจปรารถนา มีความสุขมีความเกษมสำราญทุกเมื่อ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา คยายังวิหารติ คยาสีเสสัทเทงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเทวเทเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัพพัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัพสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังระคัคขินาโทสัคขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามณะ เนสนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตยา ระสาอาทิตยาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโยยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชารามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตยากยากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามณะเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิมะโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตตังยัมปิทังมโน สัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะ อาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชันติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินตปิมโนวิญญาเนปินิพพินทปิมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณโหติขีนาชาติวุสิตาพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปาชานาตีติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากรณัสมิงปัญจ มาเนตัสสะภิกขุสหัส สสะอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ คำแปล ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณตำบลคยาสีสะริมฝั่งแม่น้ำคยา พร้อมกับภิกษุหนึ่งพันรูป ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ก็อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายจักษุตาเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายรูปทั้งหลายเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายจักขุวิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายจักขุสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์หรือที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะจัก ขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ โสตะหูเป็นของร้อน เสียงทั้งหลายเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายโสตวิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลายโสตสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ คานะจมูกเป็นของร้อน กลิ่นทั้งหลายเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย ฆานวิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย ฆานสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ ชิวหาลิ้นเป็นของร้อน รสทั้งหลายเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย ชิวหาวิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย ชิวหาสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่า ร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ กายเป็นของร้อน โผฏฐัพพะ สิ่งที่กายสัมผัสถูกต้องทั้งหลายเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย กายวิญญาณเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย กายสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่า ร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ มนะใจเป็นของร้อน ธรรมอารมณ์แม้ทั้งหลายเป็นของร้อน มโนวิญญาณความรู้ทางใจเป็นของร้อน มโนสัมผัสการกระทบทางใจเป็นของร้อน แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสก็เป็นปัจจัยก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรเรากล่าวว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย เพราะความโศก เพราะความคร่ำครวญ เพราะทุกข์ เพราะโทมนัส เพราะความคับแค้นใจ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียงทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่นทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่สุข หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข ที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรสทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมนะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกต่อไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอาทิตยสูตรนี้ ภิกษุเหล่านั้นก็มีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค เมื่อพระองค์ตรัสเวยากรณภาษิตนี้อยู่ ภิกษุพันรูปนั้นก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่น